ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวของเล่นของเพลงครับ
พี่ก๊อฟต้องจำไว้เลยนะคะ ว่าการสื่อสารผ่านตัวหนังสือเนี่ยเราไม่อาจรู้ได้
รถเขาเรียกรถอะไรรถ
ร
กระบะดิฟ Turbo
เลยนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไรอยู่ค่ะ
ถกระบะที่เคโบนะครับ
ถ้าจะเอาให้ชัวร์นะคะพี่ก๊อฟมาคุยกันพูดกันอย่างเงี้ยเข้าใจกันมากกว่าค่ะ
ลองแกะให้ เพื่อนๆดูสิ วิธีการเล่นเล่นยังไง
พี่ก๊อฟเคยเห็นคนในโซเชียลเขาทะเลาะกันตีกันผ่านตัวหนังสือเยอะไหมคะ
ให้แม่ช่วยแกะ
เขาหมายความอย่างเราหมายความอย่างแค่นี้ก็ตีความกันแล้วค่ะ
นี่ครับกระดาษนะครับแต่ตัวนี้ยากมากเลยนะครับ มันยากมาก
ยากมากเลยเหรอ
โอ้
ของวางไว้
ย ต้องช่วยต้องมีคนช่วยมือนะครับ
ตรงนี้ มีอะไรบ้างของที่ได้มาในกล่อง
มีรีโมท
เราจะบอกมา
ว้าเปิดยังไม่ได้เลยเนี่ย มีน็อตนะครับสามอันนะครับ
รีโมทมาก่อน
ใช่มีน็อตสามอันครับ
อ๋อมีรีโมทแล้วก็
มีรีโมท
มีกระจกสำรองด้วยเพลงกระจกสำรองให้ลูกเลย
ที่กดสำรองด้วยนะครับ
เพลงให้กล้องดูหยิบให้กล้องดูในกล้องตรงนี้ มีกระจกด้วยกระจกสำรอง
นี่คือกระจกสำรอง
เอาไว้ใส่ข้างๆ
ของข้า
ไอ้ยกรถออกมา
ฮะ
ยกรถออกมารถอะ
ฮะยกออกมา
ยกมาเลย
ยกอะไรเนี่ย
ยกมา
ยกขึ้นเลย
แล้วก็หงายท้องไว้เอาของเล่นออก
เขาเริ่มออกเลย
หงายท้องรถ ใส่ถ่านยังไงเพลง
นี่นะครับต้องเปิดตรง นี้ก่อนหรือเปล่า
เปิดทางนู้นทางนู้นเปิดทางนู้นแพ้เปิดอะไรบ้างดิที่เปิดถ่านอะเปิดทางนู้นเลยพลิกไปทางนู้นถูกแล้วเมื่อกี้แต่พลิกไปทางนู้นเลย แล้วก็เอานู่นใส่ สีขาวไอ้สีดำใส่แกะมาสิ นี่นะครับแล้วก็บอกนี่มีถ่านมาให้หนึ่งก้อน 7.4 โวลต์
ไม่ถ่ายให้หนึ่งก้อนนะครับเดี๋ยวก็ทิ้ง
วิธีใส่ตรงนี้
แต่กับด้าน
ติดแล้วเอาเปิดปิดไว้ก่อน อันนี้จะ
ก็มีไฟกระพริบกระพริบ ตอนเราเปิด
นี่นะครับเปิดสวิตช์
นี่ครับเปิดสวิตช์นะครับ
รีโมทอะเปิดไง
เปิดนะ
ไม่ต้องซ่อมไว้ แล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
ฮะ
เลี้ยวอีกฝั่งหนึ่งไง เลี้ยวได้ แล้วตอนนี้รุ่นนี้มันเป็นรุ่นอะไรรุ่น Turbo
ขึ้นพะโบนะครับ
มี Turbo ใส่ Turbo ให้แม่ใส่ Turbo ให้หยิบแบตใส่ Turbo ให้เขาดูปุ่มบอกมีปุ่มด้วยนะ
มีปุ่มด้วยนะครับ
นี่ปุ่มกด Turbo อ่ะ
ปุ่มกด Turbo นะครับ
พยายามสายมาก่อน จริงๆบอกจริงๆแรงกว่านี้นะ
ที่มันแรงกว่านี้
แต่พ่อทำเซลล์พังไป
แต่ว่าเขาทำเซลล์พังไป
ใช่
ตอนเราเล่นมันก็กระหลุด
ถ้าเราบอกว่าถ้าเราใส่แบต2ก้อน มันจะใส่ เห็นกด แล้วก็กดปุ่มนี้ให้เขาดูว่ามันแรงขึ้นไหม กดค้างไว้ก่อนกดคันเร่งก่อน
กดแล้วคุณใช่ไหม
นี่อันนี้เขาเรียกคันเร่งกดนี่ กดสิ ไม่ใช่กดนี่ก่อนดิแล้วกดกดนี่ แล้วกดนี่ กดนี่ด้วยกดนี่ กดนี่ด้วยกดปุ่มอ่ะ กดพร้อมกัน แล้วกด นี่บอกเขาว่านี่ดูนะกด
ดูนะ
นี่กดงี้อันนี้ยังไม่กดนะอันนี้เกียร์แรก
เกียร์แรก
ทำจากมือขับไปสิ อันนี้กด Turbo ได้
โอ้ยเจ็บ แม่คะหนูเจ็บนิ้วแล้ว
เอาเจ็บแล้วเลยเหรอ เห็นไหมกด Turbo ได้ นี่กด Turbo ได้นะครับ บอกเพลงบอกว่าเดี๋ยวเราไปเล่นดู
เราไปเล่นดู
ว่ามันจะ เจ๋งไหม
น่าจะเจ๋งไหม
โอเค
โอเค
ฟังรถฟังรถฟังรถ ไง บอกว่านี่มียางสำรองด้วย
มียางสำรองด้วย
อันนี้จะเป็นยางทางตรงนะครับ
ยางทางตรงนะครับ
เอาหยิบยางมาให้ดูนี่กล้องอยู่นี่
นี่นะคะ
นี่ แต่ตอนนี้ที่ใส่อยู่เป็นยางดิฟนะ
ยางดิฟ
แล้วก็มีหน้ากากเปลี่ยนเป็นรถเก๋งได้
นี่จะมีหน้ากากเก็บรถเก๋งได้
โอเคบอก bye bye
บ๊ายบาย
มามองกล้องไปสิ bye bye ครับ
บ๊ายบายครับ
แต่เพลงจะมารีวิวอะไรต่อไป
เพลงอะไรต่อไป
ฝากติดตามด้วยนะ
ติดตามด้วยนะ
เออ